Channel 3ห้อง29ครับ ชื่อต๊ะลูกซองควงโปครับ ใช่ไหมฮะ ชื่อนี้
แบนแม่งก่อนเลย
โอ๊ย
เดี๋ยวว่ากัน
เฮ้ยสงสัยแค้นกันมาครับ
นี่นะ
โดนแล้ว
มาเซเฟ่ นี่เหลาเลยเหลาคนอื่นด้วย
ทำงานบ้าน GM ทำงานนะครับทำครับ
ตาย
พยายามทำให้เต็มที่ครับ
ท่านแน่หา YouTube Premium อยู่หรือเปล่า มานี่ก่อนเลยครับ เพราะว่า Premium GM ครับ มาดูคลิปนี้เลยนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ผมทำให้แล้วนะครับผม แต่ว่าที่ GM มาจัดไลฟ์ครั้งนี้นะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมนะครับ มาเล่นกับผู้เล่นนั่นเองครับ แล้วก็มีกิจกรรมนะครับ แจกของรางวัลโดยการตอบคำถาม แล้วก็ทายผลว่า GM จะสามารถแบนโปรกลางไลฟ์ได้กี่ตัวนั่นเองนะครับผมก็หลักๆก็เป็นการแจกของรางวัลนั่นเองนะครับ ซึ่ง GM เนี่ยก็จะมาวันศุกร์ทุกอาทิตย์เลยนะครับ หรือยังไงก็ตามนะครับ ใครอยากร่วมกิจกรรมนะครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ Discord ไว้ให้คนดูไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับเผื่อใครอยากจะลงทะเบียนนะครับเข้าร่วมกิจกรรมนั่นเองนะครับแต่ในไลฟ์เนี่ย GM เนี่ยไล่แบนโปรจริงๆนะครับใครไม่เคยเห็น GM ทำงานเนี่ยคนดูเนี่ยไปดูในไลฟ์ GM ได้เลยนะครับไปดูย้อนหลังก็ได้นะครับอันนี้ผมตัดมาให้คนดูดูส่วนหนึ่งครับลองดู
ครับ นี่แฟลตเดสทรอยเยอร์ครับ
คนนี้เหรอ
ชื่อคนโอ้
โอ้
โห
โอ้ยทีมงาน วิ่งขนาดนี้ เดี๋ยวตัด
โอ้โห
ไอ้ไม่ตัด
โอ้ น่ากลัวมากครับ
เราขึ้น stream ใหม่ได้ไหม
โอ้โห
เดี๋ยว เอ็งวิ่งอะไรขนาดนั้น
เตะเลย
ก็คนนี้ก็ไม่ต้องดูเยอะนะครับ
ภาพมันฟ้องครับ
ยังไงก็ตามนะครับผมก็อยากฝากกิจกรรมนี้ไว้ละกันเนาะอยากให้มีคนเข้าร่วมกันเยอะๆนะครับอันนี้ผมไม่ได้แปลว่ามีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับ GM นะคือประมาณว่าแบบผมอยากดันให้กิจกรรมเนี่ยมันมีคนมาเล่นเยอะนะครับมีคนเข้ากิจกรรมนี้เยอะๆนั่นเองนะครับโอเคครับผมเชิญรับชมคลิปนี้เลยครับ
คนนี้ไม่โปร
Channel 3ห้อง29ครับ ชื่อต๊ะลูกซองควงโปครับ ใช่ไหมฮะ ชื่อนี้
แบนแม่งก่อนเลย
โอ๊ย
เดี๋ยวว่ากัน
เฮ้ยสงสัยแค้นกันมาครับ
จริงไหมเนี่ยเอาจริงจังทีมงานตรวจเอาเฉพาะโปรตามมันไม่ได้โปรหรอก
เฮ้ย
ที่เจมเขาพูดแบบนั้นอ่ะคนดูไม่ต้องงงนะครับตรงเนี้ยเพราะว่าพี่ผมเนี่ยคอมเมนต์แกล้งผมครับคือตัวผมก็ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่าคอมเมนต์แต่ดีนะที่ผมอัดย้อนหลังไว้ก็ลองไปฟังเสียงขำผมแล้วกันนะครับ
Channel 3ห้อง29ครับ ชื่อ
เฮ้ย
ต๊ะลูกซองควงโปครับใช่ไหม
พี่เจม
แบนแม่งก่อนเลย
โอ๊ย
แบบไม่ก่อน
จริงไหมเนี่ยเอาจริงจังทีมงานตรวจเอาเฉพาะโปรตามมันไม่ได้โปรหรอก
เขาไปห้องไปแล้ว
กิจกรรมดีๆจะได้เหล่าหรือเปล่าพี่เจมส์ฝั่งตรงข้ามดูถือปืนแต่ละกระบอก
เอาให้ร้องเอาให้ร้อง โอ้โห
ผมถือซองไว้ก่อนดีกว่าแล้วกันนะ
เราจะหาเจอไหมประเด็นคือเราจะหาเขาเจอไหม
แต่ว่าเซิร์ฟนี้ no buff clan นะเซิร์ฟนี้ no buff clan ฉายา ไม่เน้นยิง เน้นเหล่านะครับ เพราะว่าคิดถึง GM มากๆ เราไม่ได้เล่นกับ GM มานาน ผมไม่ได้ทำคลิปกับ GM มานาน คิดถึง GM ครับ เพราะฉะนั้นยังไงเราก็ต้องเหล่าเป็นเขาเรียกเป็นคำทักทายนะครับ เป็นคำเน้นๆเป็นคำคิดถึง
เน้นๆเลยแล้ว
I love GM นะครับ I love GM
ที่รอบสอง
ใครจะช่วย GM บ้าง ช่วยครับ
นั่นน่ะสิ
บอกไปช่วยครับ
ฟรี for all
ใช่ free for all นั่นแหละ free for all
ตาพิมพ์สักหน่อยดิแกไม่รอดแน่ พิมพ์ไปสักหน่อยดิแกไม่รอดแน่
เฮ้ยเริ่มแล้วว่ะ
ไอ้ <laughs>
มาแล้วมาแล้วมาแล้วได้เหล่าไหมเนี่ยผมได้เหล่าไหมเนี่ยพี่เจมส์
ไอ้ ต้องลองต้องลอง
เฮ้ยได้เสียงแถวนี้ ยิงก่อนเลย เหล่าเว้ยเหล่าเว้ย
นี่ หาให้เจอ หาให้เจอ
เหล่าเว้ยเหล่าเว้ยเหล่าเว้ย เหล่าเว้ย ยิงไปเลยยิงไปเลยไม่สนหรอกไม่ฟังไม่เอาใครยิงกันไม่สนเว้ยหาเจมเว้ย ไม่เจอแน่เลยพี่เจม
จริง
หาเจมเว้ยหาเจมเว้ย
คนมันเยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเรือรถอะไรวะ
หาให้เจอหาให้เจอเขาถือโล่อะ
เหรอ
เขาถือโล่แล้วก็ตัวละครอะไรไม่รู้อะตัวละครไอ้ชุดชายหาดปะ
อ๋อตัวละครชุดชายหาด
ใช่ใช่
ตัวละครชุดชายหาด
ถือโล่
เอ้ยคนนี้ไม่ใช่ป่ะ
เจอไหม
คนนี้ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่ จีอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวดูในไลฟ์แป๊บ เกิดไปทั่ว เอ้ย เอ้ยใครเหลาได้วะน่ะมีคนเหลาได้แล้ว
ไหนอยากเหล่าบ้างโอ้แบ่งกันบ้างดิ
จริง
คนเหล่าเจมเลย
ตามหา
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้นึกว่าใช่ไม่ใช่
เฮ้ย
ไหนวะ คนไหน GM อ่ะ
เอางี้ ตาต้องเหลาให้ทุกคนที่เจอเหลาทุกคนที่เจอ เหลาทุกคนที่เจอ
เฮ้ยเจอแล้วไปยิงซะยับเลย
โอ้โห
โอ้ ผมไปยิงกันซะยับเลย
อย่าเหลาโอ้ อันนี้ถือว่าเหลาไหมไม่เหลา
ไม่เหลาไม่เหลาไม่เหลา
เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นแล้ว พี่กระพืออึดโพด
เจอแล้ว
เดี๋ยวหนึ่งหาก่อน
เขาแอบ
เฮ้ยกระตุกกระตุกกระตุก
ใส่ก่อร้อยมาไหมนะเขาแอบใส่ก่อร้อยมาปะ
เฮ้ยเจอแล้วโอ้โหพี่เจ เจอแล้ววันเหล่าเลย
คนเดิม
เฮ้ยคนเดิมคนเดิม คนเดิมคนเดิมเฮ้ย
โอ้อยู่โคตรไกลเลยอยู่ไกลมาก อยู่ไกลมากอยู่ไกลมาก
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้
เปลี่ยนไปเล่นปืนกลดีไหมเนี่ย
ยเขาโดนใครเหล่าอยู่วะน่ะ ทุกคน นี่แน่เอาตาโดนระเบิดเขานี่ใช่ไหม
ใช่โดนระเบิดเขา เสียดายอ่ะเสียดายอ่ะครับ นี่แน่ยิงหมดอ่ะไม่สนด้วยมาดิ ไม่เอาแล้วไม่สนแล้วเออ เราเว้ยเราเว้ยเราเว้ย เราเว้ยเราเว้ยน้อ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 ย น้อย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  หาเจมครับหาเจมน้อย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 
เขาหายไปนานนะ
ไหนไหนไหนเจมอยู่น้อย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 ไหนเจมครับ
โดนไหมนะ
ไหนเจมครับไหนเจมครับ
อือหือ
ไม่เจมพี่เหลืออีก3 คิวแล้วเนี่ย
เฮ้ยเอาไงทีเนี้ย
หาเจมขอเราก่อนคิดถึง นี่ไงเราก่อนนี่ไงเรียบร้อยเลย
นี่สวย ดีฮะไปดีฮะ
ตบแม็กเลย เฮ้ยเหลือคิวเดียวพี่เจมต้องเหล่าเจมแล้วจริงไม่งั้นเกมจบ
จริงโอ้โห
เอ้ยผมรู้แล้วผมรู้แล้วตั้งนานไม่ถือโล่วะเออ
เออถือโล่ถือโล่ไป ถือโล่ถือโล่
ถือโล่ถือโล่ถือโล่
เหลือคิวเดียวถ้าไม่ใช่ GM ไม่ต้องเหลา
ใช่ถ้าไม่เจมไม่ต้องเหลา
ไม่ใช่ GM ไม่ต้องเหลา จริง
คนไหนเจมอ่ะ
ไหนวะ
คนไหนอ่ะไม่เห็น
เขาเกิดแต่กลางอ่ะเขาเกิดห้องกลางอ่ะเขาเกิดบ่อยมากใช่
เหรอ อ๋อ
ไหนวะ
หาไม่เจอ
ใช่
หาไม่เจอ เฮ้ยแต่ถ้าเกิดว่า
เฮ้ยคนอื่น จะแซงแล้ว
เออก็คนอื่นกับแฟนที่ผมไม่ได้แล้วนะ
ใช่ใช่
เจมไปไหนอ่ะ เจมครับพ่อร้อง
เกิดไง ไปไหนวะ เกิดไหมอ่ะ
อย่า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 
ก็ตาม
อย่าตาม
<laughs> ก็ตามล่าตาแทน
อย่าตามอย่าตาม จบ
<laughs> โอ้โหจบแล้ว
โอ้อยากเล่นอีกครับ
โอ้
จากเหล่าเจม
หมด จบกิจกรรมแรกอ่ะเดี๋ยว
โอ้ขอบคุณทุกคนครับ
ก็ไม่ต้องห่วงนะครับเราจะมีหลอกหลังบ้านว่าใครฟันเจมไปบ้าง แล้วก็อันดับก็จะตามนี้นะครับ
อืม ถูกต้องครับตามที่ขึ้นใน stream เลยฮะ
ใช่ ก็จะมีหลอกหลังบ้านเดี๋ยวเราไปเช็คกันหลังบ้านแล้วก็แจกรางวัลในเกมนะครับ
อืม
Are you ready? ดี Are you ready วะ Are you ready วะ Are you ready วะ
ไป ไป ลุยลุยลุย
ไอ รู้จักเปล่า I love GM อะ I love GM
เลือเอ็ม นานๆทีให้แกล้งหน่อยดิเจมก็ไม่ยอมมาเล่นเลยอ่ะเออ
I love GM
ขอเต็มระบบหน่อยแล้วกัน ไหนวะ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ้ยโอ้ยอยู่โอ้
เหลาดิเหลาดิ อุ้ย
คนอื่นเยอะเกินอะพี่คนอื่นเยอะเกินอะพี่
ไหนวะ คนอื่นไปไหนหมดวะเฮ้ยตาหลอกใครอ่ะไม่ใช่จีเอ็ม
เหล่าใครไม่รู้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อุ้ยโอ้โห ไหนวะ อือหือ ใครวะน่ะ
เฮ้ยใครเล่นสองวะ
เอ้ยโอ้โห หนวด ไหนวะ
ไม่เจออ่ะไม่เจอ เฮ้ยเจอแล้วโอ้พี่เจมส์
เออไม่เจอเลยเฮ้ย
โอ้เจอแล้วยังแม่นเลย
เงินเดือน ไม่เหลือ
สิ้นแล้ว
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 เจอแล้วยังแม่นเลย
ไม่ได้เหล่าเลยอ่ะไหนวะ
นี่แน่
โดนแล้วตาลุงซองเหล่าได้นะฮะ
มาเซเฟอร์ นี่เหลาเลยเหลาคนอื่นด้วยจริง
เฮ้ยโอ้โหไม่โดนว่ะ ไหนวะหาจีไม่เจอ
โอ้เจมส์มาจะดูมายิงผมดูด้วยนะ เอ้าไม่ตายเหรอ
เฮ้ยโอ้โห
ต้องกดแท็บดูบ่อยๆจะได้รู้ว่าเจมส์ตายหรือไม่ตาย
เออใช่ไม่หรอกนะ
เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวพี่เจมส์ป่ะวะเมื่อกี้ตูนคุณ
เฮ้ย ไม่รู้ อ่า ไหนวะไข่ไหนจะหมด โอ้โหโดนซองนวดไข่วะนะ เฮ้ยเหล่าใครวะน่ะไม่ใช่ GM โอ้โห
เหล่ายับเลยกูว่าเหล่ายับเลย
เอาให้หมดเอาให้หมด
เหล่าเลยอยากเหล่าเจมส์อีกครับคิดถึงเจมส์ครับ I love GM ครับ
ไหนวะหา GM เขาไม่เจอเลยวะ ไหนวะ
ไม่เจอ ถูกต้องพี่ฮะไม่เจอเลยตอนเนี้ยโอ้ที่หนึ่งทีมเรา
ใช่ห้องมัน
พี่ก็ยิงไวเกินพี่
นัวกันมาก
เบาเบาพี่เบา เบาก่อน
ห้องมันนัวกันมากเลย
ใช่ใช่เบาก่อนเอ้ยใครเรา
เฮ้ยเราได้แล้วพี่เหลาได้พี่เหลาได้สวย
อ๋อ
พี่เหลา GM ได้
เมื่อกี้เสียงเหมือนผมโดนเหล่าเลยวะ ดูไม่ทัน
พี่เหลา GM แต่ว่า
มันไม่ขึ้นด้วยอ๋อพี่เหล่าเจมส์ใช่ไหม
ใช่พี่เหลา GM ไปแล้ว
โอ้อดอดอี อด อดเลยกูสามา อดเลยอ่ะพี่เจมส์
เฮ้ยเราได้อีกรอบนึงเราได้อีกรอบนึง
เบนเบน ท็อปวันเบนเบนเฮ้ย
ใช่ เออโดน GM เขาบอกเลยแกไม่รอดแน่
เฮ้ยที่หนึ่งครับเบาๆหน่อยครับคนอื่นไม่ได้เล่น
จะจบเกมแล้ว
มันจะจบเกมแล้วครับ
มันจะจบเกมแล้วโอ้โหโอ้โห
มันจะจบเกมแล้วครับโอ้เรียบร้อย โอ้ดูดิ
เหล่าไปสองฮะ
โอ้
ไม่เน้นยิงฮะเน้นตามเหล่าฮะ
โดนปีนคนท้ายเลยโอ้ แกไม่รอดแน่เดินไปซะแกไม่รอดแน่
<laughs>
รับโดเนทนะครับ
โอเค <laughs> จบแล้ว เออไป
รับโดเนทก็มา
เขาต่ออีกไหมเนี่ย ไม่น่าต่อแล้วมั้ง
ขอบคุณทุกคนมากๆครับ
ออกไปแล้ว
ให้ไล่ฟันจี
ให้
มาไล่ฟันนี้ทำไมคะเรียบร้อยพี่ดิชา
<laughs> เออจบแล้ว
ไงเขา
ไป
ต่อปะ
ไปย้อนดูคลิปไปย้อนดูคลิป
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.